สวัสดีทุกคนเข้าสูซองเดต้าใช่ไทุกคนโดนแล้วเนาะวันฮ็ดคลิปมาวันนี้นะซีเฮดคลิปผ่ามาเบื้องต้นไม้เนาะที่ตาปลูกไว้หลายเดือนนั่นเองแล้วช่วงนี้เรค่อยมีเวลาดูแล่ะตามมาตามมา,า,มมาอ่ะต้นแรกเนาะต้นแรกคือคือเป็นเป็นต้นไม้ด่างเนาะอันนี้อันนี้นะคือบอกเลยว่าโตรซื้อแพงเลยซื้อแต่ต่อมันมาตอนนั้นเนาะต่อมันมีน่นอกมาในน้อยนี่แหละ สองแสนห้านี่เอามาปลูกอันนี้ไล่เดือนเตอรแต่ช่วงโควิดเลยทุกคนนี่อะซูมมาใกล้ๆดูมันงามเด้เด็เห็นบอกใบมันจะแบบดางแล้วแบบเอองามอิลี่เนาะเห็นบอกมันจะมีเขียวๆอ่อนๆแล้วก็มีันี่นี่นะมันงามเดยนี่สวยแหงเนาะมันงามหรือมันสีตายอุ้ยยาาจะซันมันกป็อสงามแอันนี้ธรรมดาอันี้นะอันสีในด่างนี่เห็นบอกเขียวด่างเลย ต่อมันได้น้อยเนาะซื้อมาสองแสนห้าตอนที่แรกก็งงลว่าเฮ้ยกูมีเงินได้กูมีเงินนั่เดียวพอแล้วคือจะโง่เพราะว่ากูยัซื้อได้เนาะบูแมนบู๊แมนเรื่องของมัก <c oughs> อันนี้ตัวซื้อนายมีแต่โตมันละละ<อ>่ะบู๊มีใบทำนี้มีนอในน้อยนึงแล้วค่อยมานั้นเอามาซ้ำเอาก็<อ>ลุ้นอยู่ว่ามันจะตายหรือไงว่าสั่งมาแต่อันนั้นคนได้นี่แถวอ่างน้ำหุ่มคนได้แถวมนแถวบู๊แแล้วอ่อน ทันขายขึ้นในประมาณเท่านี้โบขายคาชิค่ายกับแบบถ้ามันต้นยิ่งใหญ่สูงๆแล้วก็ตัดเอาการมันนม่ใใหญ่หรกเด๋ยวตัดออกโอ้ยนี่อย่ามาใกล้นะนี่น่าจะน่าจะประมาณล้านเหรียญแล้วนี่นะ,อะนเออคู่ใดคู่ใดเรียกไหนบอก<ข>โอยย่ยาใหๆล้านเหรียญยังบบขายแล้วเออซนกี้หอกับไฟแล้วต้นนี้ยังได้ที่แพงนะเออมาพี่มาพี่ต้นแพงนะอามไอเสียแล้วบอกเลย ที่จริงแต่ยังเป็นท <นะ S 2> ัานแบบว่าเป็นดอกไม้ที่แบบราคาถูกอ,อยู่นะเนาะอันนี้คือเอินพิกเกือวอะโบนแน่ใจเนาะน่าจะเป็นพิกเกลือา <c oughs> เอาเอาเอามะม่วงมาเอาเอาอันเต็หนวลมาใส่แล้วก็คุยกินได้เลยพิกเกือ <c oughs> <c oughs> อันนี้ค่ะเราต้องแบบดูเลมันแย่งดีเนาะเพราะว่าป่อยปะละเลยเราโบได้เลยนะอิชหเละความหักกระปุกต้นไม้ก็คือกันพะเล มีแต่ปลูกละบดูแลบัวฮดดับมันก็ตายเนาะเขาเขาต้องปลูกดูแลหวนดินฮดน้ำมาใส่ปุ๋ยมันมันก็งอกงามขึ้นเออะแต่สุดยอดเฮ็ดเนี่ยกินเลยเกี๊ยงน่อแกี๊งน่ออ่ะถ้าก็กินแกี๊งน่องเลยกินน่องดิบุ๊คจะกินยังเงดิมื่อวานยังกินบุ๊กเกงน่องเกียังอลไรชิคกี้พายมื่อวานใอยว่ายซีซ้อนจะไปอันเป็นเลี้ยงไปใอยจะเลี้ยงอ่ะอารมณ์เดว่ามืึงจะมาเลี้ยงตายตายตายไป อันนี้คลิปเละข,ของเพจเขาเลยไม่หรอต่างเพจใหม่เลยเพจใหม่หรอบออมืออื่นอ่ะมือนี้มือมอื่นอ่ะคลิปถ่ายมือน,นี้นนคุณครับเพรว่ามึงน,น่าจะถ่ายทุกวันทุกวันนะกูจะได้กินฟรีทุกวันเฮ้มันดีใจเฮ้เดี๋ยวภาพกินเออซูชิไป,ไปอารมณ์ได้ป่ะจะจะมากินต่อปลาแซลมอนน่ะจะมีแพทยนี่อย่างบอวบอาอะอย่าเดี๋ยว ไปเท่ารีวิวเลยรีวิวอาหารเพราะเราคนตังเมืองหลายเลยไปเนาะไปเจะเลี้ยงตัวเออจะเลี้ยงไปเจะเลี้ยงรู้ว่าดีนางเว้ยมีความสุขเอทุกคนอันนี้คือบ่อนเนาะเขาจะเอิ้นบ่อนนี่แหละอันนี้กะแทงเติบซื้อมาอต่ต้นตอนนั้นต้นใหญ่ๆอยู่เนาะมันเป็นราคาตัวน้อยๆเออเบิ้นตัวน้อยตัวใหญ่แล้วสำนีเราแหละที่ตาซื้อมาเนาะ ข้าเจ้าขายให้แสษแปดนี่แหละทุกคนเนาะแสนแปแดแเนแปดนเนาะตัวนี้เนาะเป็นเป็นบ่อน,นแล้วมันตายไปรัดนึงแล้วมันตายไปรัดนึงแล้วล้ตาฮะนะพู้ยสิเฮ็ดเพราะว่าโอ้ยมันซื้อมาแพงแงล้วตากะไปขุดเอาเงามาเลื่อนหน่อยนึงเนาะมันตายแล้วมันจะเนา่าพอมันตากะล้างน้ำดีๆแล้วกะไปตากแดดเนาะตากแดดมันแห้งวกะเอามาแยกโซ่หนีอีกแล้วกะคืนขึ้นมาอีกทุกคนเนออบ่อนเนาะมันเลี้ยงเลี้ยงง่ายแล้วกะมันนักน้ำเนาะอ่ะ แล้วก็ตัวนี้เนาะตัวนี้บนแน่ใจว่าเขาเอินอีกอย่างวะตัวนี้นะบนแน่ใจว่าเขาเอินอีกอย่างนี่แหละตัวนี้กับแผงเส้นแปะเนาะแต่มางยังเบสิกเบสิกอยู่เหมือนกันยังบรีขนาดแผงขนาดแบบคนที่มักต้นไม้แท้ๆเนาะตัวนี้แล้วก็กับตัวนี้เนาะที่ว่ามันแท้นะอันนี้นาะบนแน่ใจว่าเขาเอินตัวนี้อย่างเราวะ ลืมละมันงามได้ทุกคนเลยมันเป็นแดงๆแบบนี้นะโอ้ยตอนช่วงโควิดฮันหมดเงินไปหลายล้านเติบเนาะซื้อโถซื้อดินซื้อปุ๋ยซื้ออันต้นไม้อันนี้นะหลายแห่งทุกคนนี้กะมีหลายต้นอยู่ตัวน,นี้กะ แซ่บไปคือกันเนาะอุ้ยใบยมันเด็ดมันถึกแดดเห็นบอ่อมันบ่มากแดดเลยต้นนี้นะแต่ว่าด้วยความแบบว่าเฮาบ่มีบ่นไว้เนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าเอาไว้อยู่นี่นะถ้าอันเหือนแล้วแล้วสีเห็ดเหือนต้นไม้ให้มันดดยเพพะเนาะเหือนกันสานทมสันทมแค่อยเลี้ยงไายค่อยเลี้ยงไปแล้วเพื่อว่าเออเหือนแล้วเหือนอย่างสินะแล้วเราก็เอาไปจัดงามๆปลูกงามๆโตเนาะอืม ตอนนี้ก็เป็นคือกันบอนคือกันเนาะบอนตัวนี้ก็เส้นเดียวกันซื้อมากระเส้นปลายคือกันครับตัวนี้เนยตัวนี้ที่จริงตัวนี้แพงอยู่ตรงลาอันมันตายทะ่ไหะเออมันตายแะ่ไแล้วก็เอาไปเอาไปอนะตากแด้ให้คือกับตัวนั้นเมื่อกี้เนาะแล้วก็ขึ้นคืนอีกทุกคนเดี๋ยวต้องไปซื้อโถมาขยายอีกละเนาะโอเคมาเขาเบิ่งรอบรอบนี่แหละตากะ ่าปลูกต้น,น้อ้บ่ค่อยมีราคาไลายเนาะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นวันบัวอีกอย่งก็วันแดงไว้อ,อย่างเรียก็บ็บอ้ว่ซื้อมาปันได้ทุกคนเห็นมันเป็นตะหากตะง,งานแล้วก็ซื้อมาปลูกแบบนี้เนาะนี่ก็ธรรมดาก็บบได้แบบอีกอย่างหลายเกินไปเนาะแต่มีหลายๆต้นอยู่นลยเออ,เอ,อราคาพ่าแพงปันไดทุกคนธรรมดา แบบพอให้ตื่นมาแล้วแบบให้มันมีออนเขีียวเบิ่งเออนาะเพราะว่าด้วยความแบบเขาเล่นมือถือหลยอยู่กับวอมไลยฮะนะแล้วมันสีแบบว่าตาเขามันจะโบโบแจ้งปนใเดเขามาอันต้นไม้ใบเขียวๆนี่นะที่ให้ใบที่ให้ตาเขาแจ้งงามขึ้นเนาะโอเคฟักติดตามวยเด้อทุกคนเด้อคลิปหน้านาะเสี้ยวยังไม่ให้เบิ่งกะฟากติดตามด้วยนะ